จากวันทำงานที่พากเพียรสู่วันเกษียณที่ภาคภูมิ คนจริงจังจริงใจ ฝันไกลนัก แจ้งประจักษ์รักงานการศึกษา สมหวังทั้งชีวิตศิษย์พัฒนา ขอบูชาครูกันตาด้วยดวงใจ แม่พิมพ์คน ดีที่คิดสร้างสรรค์ ศิษย์พากันก้าวไกลยิ้มแจ่มใส เพียรครองตนครองงานเต็มหทัย ยิ้มละไมปลาบปลื้มใจศิษย์ได้ดี นางกันตาพลอยนิน เกิดวันที่ 6 ตุลาคม 2504 ที่อำเภออรัญประเทศ จังหวัดปราจีนบุรี ณ ขณะนั้น สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีเมื่อปีพ.ศ. 2545 จากสถาบันราชภัฏเพชรบุรีวิทยาลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์ จากนั้นเข้ารับราชการครั้งแรก เมื่อปี 2528 ตำแหน่งเจ้าหน้าที่ห้องสมุด ที่ห้องสมุดประชาชนอำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรี จากนั้นเมื่อวันที่ 15 กรกฎาคม 2528 ได้ย้ายมาดำรงตำแหน่งเจ้าหน้าที่ห้องสมุดประชาชนอำเภอเมืองสักจังหวัดปราจีนบุรีในขณะนั้น และเมื่อปี 2530 ได้ดำรงตำแหน่งครู กศน.อำเภอเมืองสระแก้ว จนถึงปัจจุบัน ได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นตรีตรามงกุฎไทย หรือตม.ผลงานที่ประทับใจ ได้นำนักศึกษาเข้าร่วมการประกวดโครงงานโคกหนองนาโมเดล ของสำนักงานกศน.จังหวัดสระแก้ว ได้รับรางวัลระดับเงินนักศึกษากศน.ระดับประถมศึกษา โครงงานการสำรวจการประยุกต์ใช้ศาสตร์พระราชา สู่โคกหนองนาโมเดล ได้รับเกียรติบัตรจากนางสาวตรีนุชเทียนทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
ด้วยความรักและห่วง ห่วงใยดังลูกแท้ๆ เฝ้าอบรมดูแลด้วยใจ ไม่ได้หวังเงินทอง ไม่ต้องการสิ่งไหน ครูหวังเพียงให้เจ้าได้มีความรู้ จะเป็นเหมือนสะพานให้เจ้าข้ามสู่จุดหมาย นี่คือความตั้งใจของครู โลกใบนี้กว้างใหญ่ มากมายที่เจ้า ต้องรู้ เจ้าจง เรียนรู้เพื่อวันต่อไป จงตั้งใจ ให้เป็นคนเก่งคนดี เจ้าไป ได้ดี โชคดีครูก็สุขใจ แต่อย่าเอาความรู้ไปคดโกงใคร จงใช้ ชีวิตบนความดีงาม คอยจำจี้จำชัย ให้เจ้านั้นอ่านนั้นเขียน ผิดก็คอยเฝ้าเตือนเรื่อยมา เจ้าคงคิดคงบ่น ว่าอะไรนักหนา เด็กน้อย วันหนึ่งเจ้าจะเข้าใจ จง ตั้งใจ ให้เป็นคนเก่งคนดี เจ้าไป ได้ดี โชคดีครูก็สุขใจ แต่อย่าเอาความรู้ไปคดโกงใคร จงใช้ ชีวิตบนความดีงาม แต่อย่าเอา ความรู้ไปคดโกงใคร จงใช้ ชีวิตบนความดีงาม